สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ พี่ธนัทกับแฟนมาช่วยพ่อเลี้ยงวัวค่ะ วันนี้พี่ธนัทมากับพ่อปู่นะคะ
แม็กอ่า นี่พ่อของแบรี่นะคะ
Oh, Barry.
แบรี่ก็ยังติดพ่ออยู่ดีอ่ะ นี่แบรี่
He's growing, isn't he?
Yeah come on come on
Hello, Barry.
Hello แบรี่
คือแบรี่ติดพ่อมากเกินไปนะคะ ก็เลยมองพ่อตลอดเลย พฤติกรรมของเขานะคะ คือเป็นลูกแหง่ค่ะ ส่วนพ่อของเขานะคะ ก็มองลูกด้วยความห่วงใย เดี๋ยวในช่วงท้ายๆพี่ธนัทจะพามาดูค่ะ
โอ้ยอีกไร่หนึ่ง Hello
Oh, yeah. Snowy out there.
อ๋อ snowy here
Snowy home.
Snowy โอ้ the big โอ้
Little calves are growing all right.
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็หนาวด้วยนะคะ บรรยากาศในฟาร์มตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝนนะ หญ้าที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะ ก็เขียวชอุ่มแบบนี้เลยอะค่ะ โดยปกติแล้วเราจะให้หญ้าแห้งแบบนี้ด้วยนะคะ แต่หลังๆเนี่ยก็ไม่ได้ให้แล้วนะคะ ให้เขากินหญ้าในฟาร์มนี้ค่ะ เลี้ยงโดยธรรมชาติเลยอะค่ะ
How are you อ่า <laughs> โอ้ they are afraid of us.
ฟาร์มนี้ก็จะเป็นฟาร์มใกล้บ้านนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย แม่วัวพันธุ์ที่นี่ก็จะมีแม่วัวพันธุ์แองกัสตัวสีดำ ชาโลเล่ตัวสีขาวนะคะ แต่ส่วนใหญ่ลูกออกมาก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ ลูกวัวที่เห็นเห็นอยู่เนี้ยก็ประมาณ สามสี่ เดือนค่ะ ในช่วงที่ขายได้นะคะ ประมาณ เจ็ดแปด เดือนประมาณนี้ค่ะ
Hiya. Ah, look. <laughs>
There's a little heifer.
Yeah, very beautiful. Mm. Don't cry. Look, look, look. <laughs> Uh, <laughs>
Come on.
Come on, darling. Come on. No. Yeah, no. <laughs> Uh, no.
There's plenty of grass to eat.
Yeah. They have a lot, I think. Ooh.
Washing the feet.
Oh, what the fish? Oh, lot water. อืม น้ำท่วมฟาร์มแล้วนะคะ ดูดิ โอ้สนุกละสิ
คอกเนี้ยบรรยากาศจะดีค่ะ วิวสวยเนี่ยมีสะพานไม้ด้วยนะคะ พี่ธนัทมาทำคลิปที่คอกนี้บ่อยมากนะคะ เพราะว่าดอกหญ้าสวยเนี่ยค่ะ เคยมีคลิปแรกเลยนะ ก่อนที่จะทำ YouTube เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยค่ะ พี่ธนัทก็มาทำคลิปแนะนำตัวที่คอกนี้ค่ะ
Hello. อ่าโอ้โอ้โอ้ yummy yummy yummy.
จะสังเกตดูนะคะ วัวแม่พันธุ์นี่จะตัวสีดำคือพันธุ์แองกัสนะคะ แต่ลูกออกมาเนี่ยเป็นตัวสีขาวก็คือเป็นพันธุ์ชาโลเล่หมดเลย เนื่องจากว่าพ่อพันธุ์ของคอกนี้เป็นพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะคะ ชื่อสโนวี่ค่ะ และเดี๋ยวยังไงพี่ธนัทจะพาไปดูสโนวี่กันค่ะ
โนวี่ How are you? โอ้โห มีสาวๆเยอะเลยนะ Snowy. Hello. Hello. Hello, beautiful girl. Hello, beautiful girl.
Twenty,
Twenty.
twenty-four.
Twenty-four. And how about that over there?
There, there's oh, sixteen.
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 พ่อบอกว่าวัวที่อยู่ในคอกนี้วัวน้อยอะค่ะ ยี่สิบสี่ ตัว ส่วนที่อยู่ในคอกนี้ที่กำลังจะไปดูเนี่ยค่ะ ก็ประมาณ สิบ กว่าตัวนะคะ นี่ก็คือแม็กพ่อของแบรี่ และสังเกตเห็นไหมคะเนี่ย แบรี่ไม่ยอมห่างพ่อจริง อยู่กันคนละคอกนะ แต่นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ มายืนเฝ้าพ่อแบบนี้เลย คือไม่ยอมห่างอะอ่ะ
Why are you staying here?
That's his father.
Yeah, meet father.
Yeah.
You meet father?
Matt.
Mac. He, I think he loved to stay with his father.
คือเราไม่รู้นะคะว่าสัตว์เขาสื่ออะไรกันนะ เขามองตากันนะคะ เหมือนเขาจะบอกอะไรกันดูแววตาแม็กนะคะ ที่มองดูแบรี่นะคะ น่ะ อ๋อ นะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าเขามองและสื่ออะไร เขามองกัน เขาจ้องกันนะ เหมือนจะบอกอะไรกัน เหมือนบอกสอน เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมานานนะ เออ พี่ธนัทก็รู้ภาษาวัวขึ้นมาทันทีเลยนะ <laughs> ก็จะไม่ให้พี่ธนัทคิดได้ไง ก็ดูเขาจ้องกันดีคะ แม่เขาไม่วางตามองจากลูกเขาเลยนะ เออ ก็ดูดิ จ้องกันอีกแล้วนะคะ เหมือนจะบอกสอนอะไรสักอย่างประมาณนั้นแหละลูกเอ้ย หัดทำตัวดีๆนะลูก เป็นพ่อพันธุ์ให้ได้ <laughs> พี่ธนัทก็ไปนะคะ คิดเอง แต่เจ้า เจ้าแบรี่เนี่ย เขาจะขี้อ้อนนะคะ เขาจะชอบไปเล่นกับวัวตัวน้อยเนี่ย เห็นไหม สื่อกันแล้ว มานี่ มานี่ อะไรอย่างเงี้ย มานี่มา คุยด้วยหน่อย จุ๊บจุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Hey, Belly, you kiss your sister, Belly. โอ้ย จุ๊บน้องน้องใหญ่เลย แบรี่เนี่ยยังไม่เลิกนิสัยเป็นเด็กอยู่อ่ะเอ่อ electricity doesn't work.
ในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะคะ พ่อจะไม่ปล่อยกระแสไฟฟ้าค่ะ เนื่องจากว่าเป็นอันตรายนะคะ วัวบางตัวนะ สมัยก่อนนี่วัวแองกัสตัวผู้นะ เป็นพ่อพันธุ์ โดดข้ามรั้วมาตีกับสโนวี่อีกฝั่งหนึ่งได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ปล่อยกระแสไฟฟ้า
โอ้
Shut up.
อ๋อ โอ้ Snowy very big bull.
สโนวี่นี่เป็นพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะคะ อายุสี่ขวบค่ะ แต่แม่พันธุ์นี้จะเป็นแองกัสนะคะ ส่วนพ่อพันธุ์แองกัสก็จะอยู่อีกคอกหนึ่งอะค่ะ อยู่กับแม่พันธุ์ชาโลเล่นะคะ พ่อเนี่ยอยากได้ลูกวัวตัวสีดำนะคะ เพราะว่าวัวตัวสีดำตลาดกำลังต้องการประมาณนั้นนะคะ
Look tired.
Sore feet.
อ๋อ You okay, darling?
She doesn't walk very well.
อ๋อ I hope you better soon. Okay?
นี่ก็เป็นการมาดูแลวัวในคอกที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ตัวไหนเจ็บก็จะมีสัตวแพทย์เข้ามาดูแลรักษานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะ
Oh, well, yeah, you can right.
คะสวัสดีค่ะ
อือหือ